คลิปนี้เราก็จะมาคั่ว พริกแห้งให้เป็นพริกป่นนะคะ นี่คือพริกแห้งนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ น้ำฝนก็จะมาคั่วพริกป่นนะคะ ก็ ก็น้ำฝนก็จะเอาพริกแห้งนะคะ มาคั่วนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะทำให้ดูนะคะว่า คั่วพริกป่นยังไงไม่ให้มันเหม็นอับนะคะ พริกป่นถุงใหญ่ๆนี้นะคะ ก็เอามาจากบ้านของผู้บ่าวพื้นบ้านนะคะ แม่ย่า แม่ย่าแกเก็บมาจากสวนค่ะ แกก็เลยตากแห้งไว้ เวลากลับบ้านก็เลย แกก็เลยเอาให้มานะคะ วันนี้คลิปนี้น้ำฝนก็จะมาคั่วพริกแห้งนะคะ โดยการ ตั้งกระทะก่อน แล้ว ให้กระทะร้อนเดี๋ยวเราก็ค่อย ค่อยเอา พริกแห้งลงไปคั่วเนาะ แต่ว่าน้ำฝนก็จะใช้ใบมะกรูดนะคะ ใส่ไปด้วย เดี๋ยวน้ำฝนจะหั่นใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะเอาไปคั่วกับ พริกแห้งนะคะ ใส่พริกแห้งลงไปในกระทะนะคะ ไฟปานกลางนะคะ ใบมะกรูดที่หั่นแล้วค่ะ ใส่ลงไป ในกระทะนะคะ ให้ไฟร้อนเดี๋ยวเราก็จะมาคั่วพริกแห้ง กันนะคะ เวลาเราคั่วเราก็จะได้กลิ่นใบมะกรูดหอมนะคะ ซึ่ง จะไม่ทำให้พริก พริกแห้งที่เราคั่วอับนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมของสมุนไพรใบมะกรูดนะคะ จะสังเกตว่า สีของพริกแห้งเริ่มออกค้ำค้ำน้อยหนึ่งนะคะ แต่เราก็อย่าให้มันค้ำมากนะคะ อย่าให้มันไหม้มาก คั่วจนให้มัน คล้ำพอประมาณ แล้วก็ ยกลงจากเตาเลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้พริกพริกแห้งก็กรอบ เดี๋ยวเราจะ เอาพริกแห้งมาเทใส่ในครกแล้วก็ตำให้ละเอียดก็จะเป็นพริกป่นค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำฝนก็จะมา โขลกพริกแห้ง ตอนเอาลงจากเตาใหม่ๆนะคะ เพราะว่า พริกมันจะยังมีความกรอบ ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้มันก็จะไม่กรอบ มันก็จะโขลกยาก มันก็จะละเอียดยากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโขลก พริก ตอนนี้พริกก็ละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะตักให้ดูนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะตักให้ดูนะคะ นี่ค่ะพริกป่น คือว่าเวลาเราคั่วพริกแห้งเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ต้อง รีบตำตอนที่พริกแห้งยังไม่หายร้อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ละเอียดไวค่ะ เพราะว่า เวลาเราคั่วพริกแห้งใช่ไหมคะ มันก็จะมีความกรอบ เพราะว่า พริกแห้งอยู่แล้ว แล้วก็ เราไปผัดกับความร้อน พริกมันก็จะกรอบ แล้วเวลาเรามาโขลก เรามาตำให้ละเอียดเงี้ย มันก็ ละเอียดไวนะคะ ไม่ได้ออกแรงเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆที่ อยากทำก็ลองทำดูได้นะคะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากลองทำก็ลองทำดูได้นะคะ สูตรนี้ไม่ได้หวงสูตรค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปคั่ว มันจะได้หอมค่ะ แล้วว่าเวลาเรามาตำให้ละเอียดมันก็หอม และอีกอย่างหนึ่งใบมะกรูดก็ ไม่ทำให้พริกอับด้วยค่ะ คือว่า มันก็คือดีมากเลยนะคะ สูตรนี้ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ